ให้ไฟด้วยอะไรด้วย 90% แล้วอีก3 เดือน
10% นี่ช้าหน่อย
10 ปีนี้ก็จะเป็นไอ้ปีนี้ก็จะ 30
ปีนี้เกษียณแล้ว
นะ
ยัง
เนี่ยเหรอ
เนี่ยเรียกประตูน้ำ
ประตูน้ำประตูน้ำ
พอมันติดปุ๊บมันก็โดนบีบตรงนี้ แล้วก็มันไปไม่ได้ ผู้ใหญ่เอ๋ยเขาก็เลยท้ายที่สุดลงจากอโยธยาก็เลี้ยวอยู่
พอลงมาก็ต้องเลี้ยวจากสะพาน
แต่ถ้าเกิดเราทำได้นะครับไอ้เส้นที่
สบาย แล้วคนใช้เยอะมากด้วย ไม่เย็นลงเนี่ย จราจรติดขัดมากเลย ใกล้เสร็จแล้ว 90% แล้วนะคะ อีก 10% คงไม่เกินเดือนหรอกเราก็จะผู้เหมา หลายๆท่านก็จะทำให้เสร็จ
ข่าวกันมานะฮะท่านสจในพื้นที่นะฮะท่านสจนวพรนะฮะก็นำเรื่องมาปรึกษาแล้วก็ประสานงานกับท่านนายกอบจ ซึ่งได้รับความเมตตาจากท่านนายกอบจเป็นเรื่องนี้เกิดขึ้นมาเกือบ2 ปีแล้ว นะครับเริ่มวางแผนเริ่มการทำงานแล้วก็ผ่านงบประมาณ ได้มีการทำสี่แยกปากกาเนี้ยเพื่อให้การสัญจรไปมาสะดวกสบายมากขึ้นและที่สำคัญที่สุดก็คือตั้งแต่สะพานอโยธยาเสร็จทุกอย่างเนี่ยความเจริญเนี่ย การขยายถนนเนี่ยทำให้เห็นว่าการ มีความเตรียมพร้อมเพื่อจะเหนี่ยวนำความเจริญเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่ง